และเหยียบไหลลงมานะครับ combo เขียวไปเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทและเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึง combo K สามร้อยยี่สิบบาทเหยียบไหลลงมาเชื่อมเขียวตานี้พันสองสิบห้าบาทและเหยียบไหลลงมา combo A อีกพันสองร้อยบาทและเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกมาแล้วหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวีดัสสวัสดีมิตรสหายสายปันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมขุมทรัพย์แห่งแอทแทกกันอีกแล้ว วันนี้ครับทุกคนเรามาได้ทุนทั้งหมดโอ้โหเหลือจะเชื่อทุกคนเรามาได้ทุนแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทเองก่อนอื่นครับทุกคนผมขออนุญาตขยับไปไปก่อนเลยจังหวะนี้สักห้าบาททุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันได้เลยว่ายังไงทุกคนหมุนแรกและเหยียบลงมาเลยหมุนที่สองโอ้โหว่าไง combo J เข้าไปทุกคนว่าไงตานี้และสิบมาว่ายังไงคินเชื่อมสิบเข้าไปได้ Y มาหนึ่งตัว combo K เข้าไปเรียบร้อยพันเจ็ดยี่สิบแปดบาทได้ Q มาอีกหนึ่งตัวโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก็โต super mega แน่นอนครับแตกไปหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับทุกคนว่าไงตานี้ยาวๆได้เลยไปลุ้นกันต่อทุกคนไปเหยียบเรียบร้อย scatter ห้าตัวหมุนฟรีสิบสองรอบเราไปรอลุ้นกันได้เลยและรอบแรกว่ายังไงกดเริ่มแล้วไปนะครับทุกคนกดเริ่มแล้วไปนะครับทุกคนและรอบแรกเหยียบลงมาเกลือทุกคนว่ายังไงและรอบที่สองเหยียบต่อ combo เขียวสิบสองบาทและเหยียบลงมา Y หนึ่งตัวเชื่อม J ชมพูสามสิบสองและเหยียบไหลลงมาใหม่ว่ายังไงตานี้ทุกคนสี่สิบสี่บาทโอ้โหน่าเสียดายจริงและเหยียบลงมา combo Q หนึ่งจุดห้าศูนย์และไหลลงมาใหม่ combo K เข้าไปแปดบาทและเหยียบลงมาใหม่เชื่อมสิบอีกสิบบาททุกคนว่ายังไงตานี้และหมุนไหลลงมาเรียบร้อยเลยโอ้โหยังไงครับเนี่ยทุกคนหกสิบสามบาทเดี๋ยวไม่ถึงร้อยเลยและเหยียบไหลลงมาใหม่ตานี้หมับเข้าให้หกสิบหกบาทและเหยียบไหลลงมาอือหือน่าเสียดายจริงทุกคนไปลุ้นกันต่อเยียวยาได้ครับและเหยียบลงมาใหม่ว่ายังไงอีกห้ารอบสุดท้ายใครที่อยากเล่นตามผมนะทุกคนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยทุกคนใครมีสูตรเทคนิคการเล่นนะครับสามารถคอมเมนต์มาคุยได้เลยทุกคนว่ายังไงและเหยียบลงมา combo K สามสิบหกบาทและไหลลงมาใหม่เชื่อม J เข้าไปทุกคนเรียบร้อยหมับเข้าให้ได้ Y มาหนึ่งตัว combo โอ้โห ทองม่วงมาและอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยหมับเข้าให้รางวัล mega จะถึงซูเปอร์หรือเปล่าและ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด บาทครับทุกคนซูเปอร์แตกไปแล้ว เราไปลุ้นกันต่ออีกสามรอบสุดท้ายและเหยียบไหลลงมาโอ้โหทุกคนเกลือและรอบมารอบมาเร่งรอบหน่อยทุกคนและเหยียบไหลลงมาตอนนี้ combo Q โอ้โหมงคลว่ายังไงและเหยียบมาใหม่สิบแปดบาททุกคนรอบสุดท้ายขอแบบป๊อกป๊อกเรียบเรียบร้อยเงินรางวัลรวมสิบสองรอบฟรีๆทุกคนหมุนไปทั้งหมดเลยโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยไปลุ้นกันต่อเพิ่มไปเลยครับสิบบาททุกคนและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อว่ายังไงตอนนี้ combo J ต้องการเปลี่ยนเป็นสิบซ้ายมีสิบมารออยู่และเรียบร้อยได้ Y มาหนึ่งตัวเหยียบไหลลงมา combo K เข้าไปตอนนี้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึงเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกแล้วจังหวะนี้โอ้โห สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทครับทุกคน เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตานี้และเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุนและหมุนลงมาหมุนลงมาต่ออีกนิดนึงเชื่อมสิบ สิบไปแล้วและไหลลงมาใหม่เชื่อม K เข้าไปตานี้ยี่สิบบาททุกคนและเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โห combo J สี่จุดห้าศูนย์และเหยียบไหลลงมา combo A ชมพูหกสิบสี่และเหยียบไหลลงมาต่อ combo โอ้โหฟ้า K และเหยียบไหลลงมาเชื่อมม่วงม่วงเขียวเข้าไปพันเก้าและเหยียบไหลลงมาต่ออย่างนี้เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้ครับว่ายังไงตอนนี้เพิ่มไปเลยครับสามสิบบาทและเหยียบเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อย combo สิบ สิบไปแล้วไหลลงมาใหม่ combo K เข้าไปหกสิบบาทและเหยียบไหลลงมาต่ออย่างนี้เชื่อม J เข้าไปคนสิบสามบาทและเหยียบลงมา combo A A ม่วงและเหยียบมา combo K ฟ้าเข้าไปไหลลงมาต่อเรียบร้อยเชื่อมเขียวเข้าไป ห้าพันเก้าร้อยสี่ บาทและเหยียบไหลลงมาต่ออีกนิดนึงอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปแล้ว หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงตานี้ทุกคนไม่ได้ถึง สองหมื่น สามหมื่น ขออนุญาตเมินเฉยไม่เล่นละกันและเหยียบมา combo ม่วงเจ็ดสิบสองบาททุกคนได้เขียวไม่หนึ่งตัวโอ้โหว่าไงครับทุกคนสองร้อยสิบหกบาทและเหยียบไหลลงมาต่อ combo J สิบเข้าไปและไหลลงมาใหม่เชื่อมฟ้า ห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทและเหยียบไหลลงมา combo Q เจ็ดสิบสองบาททุกคนและไหลลงมาใหม่ combo K เข้าไปนั่นแหละทุกคนสามเจ็ดแปดและเหยียบลงมา combo K เก้าสิบหกบาทและเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนโอ้โห super mega แน่นอนแตกไปแล้ว หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทครับทุกคน ยาวๆได้ครับทุกคนว่ายังไงตานี้ยาวๆไปก่อนและเพิ่มไปไปเลยแล้วกันสักห้าสิบบาททุกคนและหมุนลงมา combo สิบเข้าไปโอ้โหไหลลงมาใหม่เชื่อมเขียวเขียวไปแล้วและเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึงทุกคนตานี้และเหยียบและเหยียบลงมาใหม่ combo สิบ เค เจ เข้าไปและไหลลงมาต่อตานี้เชื่อมม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกคนและเหยียบไหลลงมาต่อ combo เขียวเข้าไปสามร้อยหกสิบบาทและเหยียบมาเชื่อม สิบ เจ และไหลลงมาต่อตานี้ combo โอ้โหฟ้าม่วงเข้าไป เก้าพันสองร้อย และเหยียบไหลลงมาต่อ combo Q Q เหยียบต่อ combo K เข้าไปสามหกศูนย์และเหยียบไหลลงมาอีกนิดนึงเชื่อม K อีกหนึ่งร้อยหกสิบบาทและเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกมาแล้วจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสองร้อย โอ้โห หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับทุกคนไม่ไปไล่ไปลุ้นกันต่อตานี้ ยาวๆเลย combo เค เจ เข้าไปทุกคนและไหลลงมาใหม่อื้อหือขอแบบบึ้มบัมซัมเบ้ได้ไหมตานี้และเหยียบไหลลงมาต่อไว้ยังไงตานี้และเหยียบมา combo สิบเข้าไปไหลลงมาต่อตานี้เชื่อม K เก้าสิบบาททุกคนและเหยียบไหลลงมาต่ออีกนิดนึงเชื่อมเขียวเขียวและเหยียบไหลลงมาต่อว่ายังไงตานี้และเหยียบมา combo A A ไปแล้วและไหลลงมาเชื่อมสิบเข้าไปโอ้โหยังไงและเหยียบลงมาใหม่ combo Q Q ไปแล้วสี่สิบห้าบาทได้ม่วงมาหนึ่งตัว combo ม่วง K เข้าไปไว้หนึ่งตัวว่ายังไงเชื่อมสิบฟ้าสิบทองและเหยียบไหลลงมาต่อ combo K เรียบร้อยเขียวโดนเลี้ยงตานี้เหยียบลงมา combo K เข้าไปต่อและเหยียบไหลลงมานั่นแหละครับ combo เขียวไปเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทและเหยียบไหลลงมาต่ออีกนิดนึง combo K สามร้อยยี่สิบบาทเหยียบไหลลงมาเชื่อมเขียวตานี้พันสองร้อยสิบห้าบาทและเหยียบไหลลงมา combo A อีก พันสองร้อย บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกมาแล้ว หนึ่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สำหรับวันนี้ครับทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินทุนมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย